สวัสดีครับพี่น้องทักทายพี่น้องยามเที่ยงๆครับพี่น้องครับสิมาเบิ่งตอนนี้ก็อยู่บ้านพักครับพี่น้องสิมาเบิ่งว่าพระเอกเปียกเพิ่นเฮ็ดหยังซั้นเดะเฮ็ดหยังอีกลูกพี่
ฮะ
เฮ็ดหยังอีก
ต้มแซ่บหมูกับไอ้ผัดบักแตงใส่ไข่วะ
โอ้
เป็นแนวใดบุนี่
แนวใด
เบิ่ง YouTube พร้อมนี่ยัน
เดี๋ยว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 โอ้ต้องมีสูตรซะบ่เดี๋ยวนี้
ต้มหมูต้มหมูต้มแซ่บหมู
ฮะ ต้มแซ่บหมู
เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดนัวเปรี้ยว
อันนี้นบ่ล่ะ
เป็นจั่งใดบุนี่เบิ่งฮอด YouTube คิดอยากนะก็เลย
คิดยาก
อืมก่อนสิออกไปเฮ็ดเวรบ่ายโมง
แม่นเราต้องไปเวรเด้อมื้อนี้มื้อนี้เวรวันอาทิตย์ครับพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ครูไก่นัดทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้อยู่รู้แต่เวลานัดแต่ว่าบ่รู้เวลาแล้วนะครับ
เวลาแล้วก็แล้วแต่มื้อ
อาจ อาจ อาจสิแจ้งก็เป็นไปได้ทิ้งขยะก่อนพี่น้องอืมอากาศครึ้มๆครับบ่มีแดด มีลมครับมื้อนี้นี่วันอาทิตย์นะครับรองเท้าก็ตากไว้ครับ เกือบซ้อมบ่มีแดด แต่ว่านี่ก็ประมาณจักโมงอะเบิ่งก่อนก็สิเที่ยงสิบเอ็ดโมงครึ่งสิบ่ายโมงออกไปเฮ็ดเวรสิไปเบิ่งพ่อครัวเปียกนะครับ อันนี้ผัด สิผัดแม่นบ่นี่
แม่นผัดใส่ไข่
อันนี้สิตำใส่ผัดบ่นี่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นอันกระเทียม
แม่นตำท่าก็ได้ โอ้ตำข้างล่างก่อนบ่ใส่พริกบ่บ่ใส่เนาะ
บักพริกซอยไว้แล้ว
ใส่อยู่ไสอ๋อใส่ไว้บ่ต้องตำเดี๋ยวมาตำแต่กระเทียมครับพี่น้องตำพอแหลกๆจั่งสิแล้วเร็วซั้นเดะอืมพี่น้องอาจสิได้ยินเสียงผู้ใดร้องเพลงแม่ปีเพิ่นท่องกลอนลำนะครับ
ใส่มะกรูดใส่หยังแหน่แล้ว
เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวาน ก็เลยถือโอกาสนี้มาถ่ายคลิปเพิ่นโอเค เรียบร้อย
หลังจากนั้นก็ปรุงรสครับ ใส่
เอ้ยปลาแดก
อันนี้ อันนี้บ่แม่น อันนี้น้ำ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
แม่นปลาแดก
น้ำมะขามเปียก
มันสิสมพะโล้บ่ลูกพี่
น้ำปลา เกลือรสดี แล้วก็ข้าวนอตอนต้มนี่ใส่ข้าวนอน้ำลงไปก่อนหนึ่งนะครับ
เอาไว้ก่อนแล้วค่อยจัด อันนี้ทีเดียว
ห่วยผักชีคือนานมากแต่ว่า
ฮะ ผู้ใดล่ะไปซื้อ
ให้เจบอมไปซื้อ
พี่จีบบ่
ผักชีฝรั่ง
อันนี้เฮ็ดจั่งใดดิ อันนี้แหม
อันนี้ต้มสุกแล้วสิใส่ทีหลัง
โอ้ เออ accessory ครับ <laughs> เป็นได
เดี๋ยวแล้ว
ฮะ
เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าผักชีคือนานมากเลยออกมาแล้ว
ว่าฮอดมาพอดี พนักงานซื้อผักเรามาแล้ว พนักงานซื้อผัก <laughs> เขาเจ้าจมหาอยู่ว่าผักชีคือนานมาแท้ซั้นดอก
ที่ซื้อน้ำอยู่ค่ะ
อืมพู้นน่ะ มีหอมเปรย์ด้วยนะครับ บึย พูดไทยยังดีหอมเปรย์เลย
หอมเปรย์พะนะ
ผักชีใบเลื่อยนะครับ
บอก
ฮะ
มันที่ไม่เลยบอกเขาเอ่ย
แม่นภาษาไทย ทุยภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักชีใบเลื่อยบ้านเราเอิ้นหอมเปรย์หอมเปรย์
เออบ้านเขาเอิญหอมเปรย์
บ้านข้อยก็เอิ้นหอมเปรย์แหล้วครับ
เขาไปถามหาหอมเปรย์เขาเอียงก็ล่ะเขาว่าไง
อ้าว
เพื่อนพร้อมปีแล้ว
คอยถามว่าหอมเปรย์มีหอมเปรย์บ่จ้าอันไหนก็ล่ะ
แล้วเราไปว่าเป้เนาะบ่ว่าเป้เนาะเจ้าก็
ข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
งงแล้ว
ข่อยก็เว้าภาษาบ้านข่อย
พู้นน่ะบักขามเปียกไปแล้ว มีบักนาวพร้อมอ้าย
เดี๋ยวมันสิบ่หอม
ฮะ
เดี๋ยวมันสิบ่หอมสินะ
มันสิบ่หอม บรรยากาศ มื้อนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแหน่เด้อครับพี่น้อง จักสิฮอดจักโมง
หลังจากนั้นก็บีบบักนาวครับผม
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานทีมงานลำเพลินโชว์เพิ่นซ้อมฮอดดึกฮอดดื่นเพิ่นรัน รันสกริปต์ทีมงานเราเลยก็เลยบ่ได้ซ้อม เพราะว่าคันซ้อมคือบ่รู้เรื่องแท้เนาะอ้าย
บ่รู้เรื่องแล้ว เสียง เครื่องเสียงมันดัง
เขาเจ้าซ้อมดนตรีสด ครับเพราะว่ามันสิฮอดเขาเจ้าเหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวนะครับมื้อนี้ก็สิบแปดบ่สิบเจ็ดหรือสิบแปดมื้อนี้
สิบแปดมั้ง
มื้อนี้สิบแปดครับพี่น้องสิบแปดอีกอาทิตย์กว่าๆเขาเจ้าก็เปิดวงแล้วแหม
แม่นแม่น
ก็เลย หลังจากนั้นล่ะเราจั่งสิได้ซ้อมแบบ
เต็มที่
เต็มเต็มระบบเลย แต่ก็พี่น้องสบายใจได้เพราะว่าตอนนี้ก็สคริปต์คร่าวๆเราก็รัน
ก็
คอนเสิร์ต
สิเบิดแล้ว
สิหมดแล้วเนาะ
สิครบแล้ว
แม่นแล้วก็ต้องมารอลุ้นว่าสิได้แก้เอาได้แก้แท้แล้วบัดนี้
แม่นตามความเหมาะสมที่เพิ่นเห็นเนาะคันเพิ่นลงมาเบิ่ง
แม่น อันไหน พู้นใส่แล้วพี่น้อง บิดใส่เลยแล้วล้างบิดใส่เลยแล้วพู้น
มันคือออมหมูแต่ใส่ผักหลาย
นี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ยุบลงคือเก่า
แซ่บ
อิหยังก่อค่ะ
อยู่อั่นสำนักงานเฮา
รถแม่นรถฮีโน่
เออรถเพิ่นออกมาเวทีวงหน่อยคือหาคัน
รถขนเวทีบ่ค่ะ
บ่บ่รถทีมงานนั่นล่ะรถ
รถในงานนั่นล่ะรถทีมงาน
ใส่หลายบ่นี่
ให้เบิดนั่นล่ะ
หน่อย
เพิ่นเอารถเพิ่นเอาทีมงานกลองยาว
มันมีสองมัด
มาใส่เบิดเลย
มาแห่มาพร้อมเด้แห่มา
คือเป็นตะมวนแท้
ว่าสิไป
บ่ไป
บ่ไป <laughs> แดดมันร้อน
บ่ไปมันร้อน
อยู่นี่เจ้าของก็ฮ้อนแต่ตื่นนำ
แต่ขี่รถไปหันก็ยังอู้ยร้อนเถอะวะ
เห็นแตะพักไกลนะ
เห็นแต่ผักนี่เดี๋ยวมันก็ยุบ
แม่
นี่พี่น้องครับ โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีคร
เสือขึ้นันานมากแต่ว่าโอ้สั่งจริงๆที่นานมากแต่เสือ.
บ